ลมแรงดีจังเลยครับลม ตี ไม่ข้าม ลมแรงไปม้อย เหี้ยกัด เหี้ยกัด กัดเฉยกัดไม่โดน อะไรวะ ไม่ใส่เลยวะ ตรงไหนวะนะเมื่อกี้ แต่แม่งไม่โดนเว้ย ทำไมนะ อืมอืม อืม อืม โดนจนได้ เหี้ยตัวสวยเลยหนักอึ้งเลยวะ ยาโอ้ตัวงามครับนี่ครับปลาช่อนไซส์งามๆครับนี่ ยา ไอ้ตีไปตีมากัดเฉยเว้ย อีไซส์สวยอยู่นะ มาแล้วครับปลาช่อนนะ นี่นะครับไซส์นี้ นี่นะครับไซส์นี้ นี่ กัดเหยื่อ กบยางไอ้ป๊อกปากดีนะครับเป็นเหยื่อของนปอนนะครับนปอนจาก เมียนายนครปฐมทีมนะครับนี่ครับ กับชนไซส์นี้ กับผลงานในกบยางป๊อกปากดีสีเขียวนะ แม่เต็มปากเลยครับผมโอเคไซส์นี้ งามๆเลยครับ โอเคครับถ่ายรูปก่อนนะครับ มาครับลองตีต่อนะ อยู่ฝั่งนู้นด้วยโอ้โหสายฝัง สายฝังครับพาต้นเมื่อกี้ ปลาอยู่ริมฝั่งครับ หลบลมเหรอ ลมแรงเลยหลบเหรอ แต่เขากัดโหนนะพุ่งใส่มับมับมับ เออกัดอย่างนี้น่าตีหน่อยปลา ลมแรงนี่ก็น่าเบื่อนะตกปลาเนี่ย เบื่อลมนี่แหละครับมันตกปลาแล้วนะ งานหน้านี้หน้าหนาวเนี่ย ฤดูเปลี่ยน เปลี่ยนฤดูเนี่ยช่วงนี้กำลังลมกำลังแรงๆเลย ไปครับเรามาดูจุดอื่นต่อนะ นี่นะฝั่งนี้ก็น่าตีนะแต่ลมมันแรงมอง เราตีเหยื่อแล้วเราไม่ค่อยรู้ไง ถ้าลองหาเหลี่ยมเหลี่ยมใหม่ใหม่ดูนะ เดี๋ยวผมขอย้ำรับชมนะครับฝากด้วยนะกับเหยื่อ กบยังไงป๊อกปากดีนะครับในของน้องฟิชชิ่งนะนี่ตัวนี้ นี้ไอ้ป๊อกปากดีสีเขียวนะ กัดแม่นๆเลยเมื่อกี้นี้แหมลืมลืมฝั่งจริงด้วย โอเคผมขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์แชร์นะครับ